ค่ะเพื่อนๆนะคะ เจ๊ฟ้ากะตัดต้นมะขามลงจ้า มันถูกกับหลังคาบ้านนะคะ ย่านสังกะสีมันซอดนะคะ สังกะสีจะเป็นสนิมแบบนี้นะจ๊ะ ย่านมันหักทับหลังคาบ้านก็เลยพัฒนานะคะ พัฒนาก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ แล้วก็จะเอาต้นมะขามนี้จะไปตัดเป็นทำเป็นเขียงไว้ฟักลาบ ไว้ซอยเนื้อซอยแซ่นี่แหละ ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง FC นะคะ พี่น้องเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ฟ้า เจ๊ฟ้าเฮ็ดหยังเนาะนะคะ ผู้ลางคนว่าเจ๊ฟ้าเฮ็ดหยัง เจ๊ฟ้านะคะ ก็คือนี่ค่ะ แต่ก่อนตรงนี้นะคะ เจ๊ฟ้าจะตัดเป็น มันจะเป็นต้นมะขามนะคะ ตรงนี้นะคะเนาะ ที่นี่เจ๊ฟ้าตัดนะคะ ตัดลงมา ก็ได้มาได้เขียงแน่นะคะ ได้เขียงได้ฟืนแน่นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ นี่แหละค่ะ ง่ามะขาม ง่ามะขามเจ๊ฟ้าก็เอามาไว้อยู่ตรงนี้แหละนะ ลิออกมามีหอกเครือก็ห่อได้จ้ะ นี่ค่ะ ตัดออกมาแล้วนะจ๊ะ ตัดออกมาแล้ว ยายก็มาคอนค่ะ คุณยายเพิ่นก็มาคอนได้เป็นฟืนไม้ออยไฟนะจ๊ะ ได้เป็นไม้ออยไฟจ้ะ อันนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเอาไว้เป็นเผาถ่านนะคะ อันนี้ก็คือไม้ขามที่เฮาลิลงมา เนื่องจากว่าในนี่มันมีสายไฟนะคะ สายไฟของคุณน้าเพิ่นนะคะ อันนี้ก็คือซอยเข้ามาแบบนี้นะคะ จะเป็นบ้านน้านะจ๊ะ จะเป็นบ้านน้า ตรงนี้จะเป็นบ้านเจ๊ฟ้านะคะ มีกกมะพร้าวพร้อมนะคะ เจ๊ฟ้าก็เลยตัดตรงนี้นะคะ เจ๊ฟ้าตัดบริเวณรอบๆรั้วบ้านของเจ๊ฟ้านะจ๊ะ เจ๊ฟ้าเฮ็ดอีหยังอยู่ ผู้ลางคนว่านะคะ นี่ล่ะจ้ะ วิถีชีวิตของเจ๊ฟ้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ อาชีพหลักก็คือเลี้ยงไก่ชนนะคะเนาะ อันนี้ก็คือช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีก็ไปๆเรื่อยๆนะคะ เรื่องสถานีวิทยุก็บ่คือแต่ก่อนนะคะ นะคะเนาะ นี่รอบรั้วบ้านของเจ๊ฟ้าก็จะประมาณนี้นะคะ มีกินมีอยากมีครบเบิดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ รอบรั้วบ้านของเจ๊ฟ้านะคะเนาะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วมาเบิ่งต่อนะคะ ว่าเป็นหยังเจ๊ฟ้าคือได้เอาน้ำเกลือมาแช่เขียงนะคะ เนื่องจากว่านะคะ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าสิเฮ็ดบ่ให้เฮ็ดเขียงนี่มันแตกเร็วนะคะ ก็เลยแช่น้ำเกลือไว้นะคะ แช่น้ำเกลือไว้ อันนี้เจ๊ฟ้าแช่ไว้ 2 คืนแล้วนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ มื้อแลงนี่ มื้ออื่นเจ๊ฟ้าก็สิเอาออกเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะ เห็นเพิ่นบอกว่าแช่ไว้จัก 2-3 มื้อนะคะ แช่ไว้จัก 2-3 มื้อ เขียงเฮา เวลาเอาไปอันนี้มันก็สิใส่ดนใส่ทนใส่นาน และยิ่งเป็นเขียงมะขามไผก็อยากได้เนาะค่ะเนาะ นะคะ เขียงมะขามนะคะ ใครๆก็อยากจะได้นะคะ เจ๊ฟ้าก็เลยนี่แหละค่ะ เขียงมะขามนะคะ ได้นะคะ เอามา แต่ว่าเทคนิคก็คือแบบว่า นี่แหละค่ะ มาแช่น้ำไว้นะคะ เนื่องจากว่าแช่น้ำเกลือไว้นะคะ เพื่อว่าบ่ให้เพิ่นแตกเร็ว บ่ให้เพิ่นร้าวเร็วนะคะ สำหรับเขียงมะขามเนาะค่ะเนาะ เจ๊ฟ้าก็มาเฮ็ดตามนี่ละจ้า อัปเดตให้กับพี่น้องเฮาเบิ่งนะคะหลายๆท่านอาจจะยังบ่ทันได้ฮู้จักนะคะเนาะบางคนนี่เอาไปแล้วก็คือเอาไปเก็บไว้เลยครูมาครูมาเอามาเลยลูก นะคะ แต่ว่าของเรานี้ต้องแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ประมาณ 3 คืนนะคะ เพื่อว่าไม่ให้เขียงมันแตกร้าวเร็วนะจ๊ะอัปเดตให้กับผู้ที่นะคะกำลังจะรู้นะคะสำหรับผู้ที่รู้แล้วก็บ่เป็นอย่างเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่เขามาแวะติดตามเจฟ้านะคะ